สวัสดีครับ รอบนี้เดี๋ยวไปดอยทูกันครับผม นี่ครับเริ่มที่ อันนี้ครับบ้านป๋าต๋องครับผม คุ้มป๋าต๋อง
ยังไม่เห็นหน้า
เมื่อคืนมานอนตรงนี้นะครับ นี่ครับมีสองห้องนอนครับ นี่พี่ครับผม
บ้านผมเอง
<laughs> นี่ครับ ห้องน้ำครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังนู้นครับ
มากัน15 คนไปคันเดียวไม่ไหวแล้ว
อันนี้ที่กินข้าวครับผม ดูครับ ข้าวเช้าครับผม ข้าวผัด มีข้าวผัดและข้าวต้มนะครับผมเลือกกินเอา อันนี้จะรวมอยู่ แกคิด300นะครับผม มีข้าวเช้ารอบนี้แล้วก็ข้าวเที่ยง แล้วก็ข้าวขาลง พรุ่งนี้ครับตอนลงมา สามมื้อนะครับผม แต่ข้าวเที่ยงนะ
ข้าวเที่ยงเดี๋ยวก็ห่อให้พี่
อ๋อข้าวเที่ยงยังไม่ห่อครับ
เดี๋ยวห่อไข่ดาวให้ด้วย
มีไข่ดาวด้วยนะครับผมไข่ดาวไส้กรอก ข้าวต้มข้าวผัด นะครับ สวัสดีครับป๋าต๋องครับ นี่นะครับป๋าต๋องนะครับผมคนนี้นะครับผม
จะรับสู่ดอยห้วยทู่ครับ
เบอร์อะไรนะครับพี่ป๋าต๋อง
093
093ครับ
816
816
2949ครับ
2949นะครับผมนี่ครับมา
ยินดีต้อนรับครับ
ติดต่อครับติดต่อป๋าต๋องนะครับผม นี่ครับหลังนี้ก็นอนได้นะครับผมเมื่อกี้ก็สร้างเพิ่มครับ ไม่พอเพียงครับที่นอนครับ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับผม คนมาเยอะครับไม่พอครับกลางคืน ที่นอน นี่ครับสร้างเพิ่มอยู่ครับผม ป้ามีกี่หลังเนี่ยบ้านเนี่ย บ้านที่นอนนี่มีกี่หลังครับผม อ๋อมีหลังนี้กับหลังนี้ใช่ไหมครับอ๋อนั่นกำลังสร้างหลังที่สาม ครับผมครับผม
จะได้เวลามันพักจะได้สบาย
ครับครับขอบคุณมากมา ครับสองหลังครับกำลังสร้างเพิ่ม ครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวครับผม9 โมงแล้วครับผม ออกเช้าเอาเขาเพื่อนเลยครับ
ไปถึงแล้วก็ไปถึงตัวแล้วแรงของเพื่อนเลย
รับรองกลุ่มอื่นชูดมากระชูดมาแล้วพี่เดี๋ยวก็ดู ทีนี้
พี่คนขับเฉยๆใช่ไหมพี่แล้วคนที่หาบนี่ไป อ๋อครับพี่ นี่ครับค่ารถคันละ1,500นะครับผม สองคัน ฮะ
คันละ1,500
1,500ครับ
ผมจ่ายตังค์1,500ผมขับไปเลยได้ไหม
ไม่ถึงครับ
ผ่อนอีกสัก8-9 แสน
โอ้ยังต้องผ่อนเลยครับผม
800,000 800,000 หรือ900,000
ไปครับไปครับ9 โมงแล้วครับช้าแล้วครับ
เมื่อกี้ยังนับเหรียญจ่ายเลย300เมื่อกี้ ซื้อให้ลืมไปเมื่อวานนี้ซื้อ
นี่ครับมีร้านค้าแล้วครับผม
ซื้อนี่ไปเมื่อวานหมด
ขายทั่วไป
เงินไม่มีนะครับผม
เงินเยอะครับ
ไม่กล้าเข้าร้านครับผมเงินไม่มีอะ ตอนตี 3ลูกบอกว่า
นี่ครับสมัยก่อนนะครับขึ้นดอยหลวงตากมานอนตรงนี้กันนะครับผม
อ้วนห้องน้ำเมื่อคืนอ่ะ หนักหัวอยู่เลยเนี่ย
อบต.ทุ่งกระแสะไอ้ทุ่งกระเซาะ
นี่ไงที่บอกเมื่อกี้ไง
เนี่ยครับจำได้ครับสมัยก่อนนานแล้วครับ
ไม่ใช่อีกอันนึงอ่ะไอ้ที่เป็นคนเล็กๆอ่ะ
หันไม่เห็นพอดีครับผม
แม่งตอนแรกจะอ้วกอยู่ในห้อง
ร้านค้าครับ
แล้วเราก็กางเต็นท์นอน
โอ้นานเลยนะหลายปีแล้วนะสวัสดีครับพี่แม็ก นี่ครับขายของทั่วไปนะครับผม เอ้ครับถุงมือ อ๋อ ถุงกันท่าครับ กี่บาทครับถุงกันท่ากันนี้15 บาทเองนะครับผม ไหนคุณบุญรัตน์ครับ15 บาทแล้วครับคุณบุญรัตน์ไปไหนแล้วครับ
พี่หน่อยฝากเล่ามาตรงนี้
หมอครับสวยครับผม นี่ครับระหว่างทางขึ้นครับสวยครับผม โอ้ยฝนทั้งฝนทั้งหมอกครับ พี่ทีพครับ ไม่ให้มายังตามมาอีกแล้วพี่ทีพครับผม พี่ออสครับเดิมๆครับผมนี่นำทีมโดย navigator ครับ
เฮ้ย
10:07ครับถึงจุดจอดรถครับผม อันนี้โทษครับเขาเรียกอ่านว่าดอยหัวทู่เหรอทูทูทู่ ทู่เหรอ ทู่ใช่ไหม
ดอยสองดอยอะพี่ดอยทู
ทู่ไม่แหลมดิทู่อ่ะ
ทู่ คนละ20 กิโลนะครับผม กี่บาทนะ ฮะ ใช่ ต้องถามเขาไง เท่าไหร่นะพี่ค่าแบกเนี่ยเท่าไหร่ 1,200ใช่ไหม เอา20 กิโลเนาะ เอาเลยพี่ ถ้า15นี่ใส่เพิ่มเป็น20ได้เนาะ <laughs> หรือเกินแล้วก็ไม่รู้ โอ้19พอดี20โอ้เป๊ะ โอ้โห ฝีมือ40 กิโลพอดีครับสองคนเป๊ะเลยครับ ไปครับ 10:25ครับเริ่มออกเดินครับผม มากัน15 คนครับวันนี้ลูกหาบ2คนนำทาง1ฝนตกครับผม น่าจะมีไอ้ทะเลหมอกสวยครับแต่ไม่รู้จะหมอกแบบไหนแค่นั้นเอง ใช่ปะเนี่ยทางนี้ปะเนี่ย <laughs> ไปข้างบ้านครับเลยนะ เออใช่เลยเนี่ยหม้อเราเนี่ย
อันนี้ไม่ล่า
ลื่นครับแย่แล้วครับวันนี้ สนุกจังเลยครับ
มันหยุดไม่ได้
<laughs> แหละ
ให้พี่เอกไปก่อนเลย
ต้องแน่นอนอยู่แล้วอันเนี้ย
ไปตามเบนเนี่ยเหรอเว้ย
เอ้ยทางนี้ดีเว้ย เหยียบข้าวโพดแล้วเปล่า
ไปตามเบนเนี่ยเหรอ
เออเว้ย โอ้นี่ครับ ไม่ลื่นครับทางนี้ครับ เอาพี่ทีบครับ
รอฟรีนะครับผม
เดี๋ยวลงยากว่าเราอะ นี่ไง 11 โมงแล้วครับผม ยังไม่ถึงไหนเลยครับ นี่น่าจะเดินมาทันแก๊งที่ออกมาก่อนเราครับผมนี่ เขามาหยุดที่กระต๊อบ พี่ทีครับพี่ทีเดินเก่งครับผม เยอะเลยครับผมสวยเลยครับ เสียดายฝนตก อันนี้ครับ พี่นำทางของเรานะครับชื่ออะไรนะฮะ
พี่พัฒครับผม
พี่พัฒ
พี่พัฒต้นกัญญา
พี่พัฒ
พัฒนา
พัฒนาอ๋อ
ชื่อเล่น
พัฒนานี่แปลว่าทำให้เร็วลงใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อ
เร็วขึ้นเร็วลงนะเดินเร็วหน่อย
อันนี้เรียกอันนานะครับผม
แอนนานะฮะถ้าพูดภาษา
นี่ครับเดี๋ยวพามาดูอะไรนะพี่เลี้ยงผานี่แอบยิงเลี้ยงผามาย่างนี่เดี๋ยวแจ้งตำรวจมาจับแล้วครับ นี่ วิธีการถนอมอาหารนะครับ
อะไรอยู่ข้างใน
ปอถุงมาปอ
อะไร
ฮะ เลี้ยงผา พี่มีถุงไหมพี่
ขอขานี่
ฮะ มีถุงเปล่า ถุงมีถุงไหมพี่ขออันหนึ่ง ตรงนี้มีของขายนะครับผมมาอุดหนุนได้นะครับ มีเป๊ปซี่ น้ำเนิ้ม อ๋อนี่ก็มีท่อขายด้วยนะเป็นร้านค้าแล้วครับตรงนี้ ประมาณว่าร้านค้าครับ นี่พี่ป๊อปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ป๊อปรูปหล่อครับผมแฟนเยอะครับคนนี้
โอ้ย
ของกันละ ไปไหม
ครับที่โล่งสลับป่าแล้วครับผม <laughs> มีน้ำครับมีน้ำครับน้ำตกครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นน้ำสุดท้ายหรือเปล่านะครับ ดูครับ น่าจะกินได้ไหมครับ
เติมไปแล้วครับพี่
เที่ยงแล้วครับ เที่ยงแล้ว ตรงนี้น้ำสุดท้ายใช่ไหมพี่ กอกครับต้องกอกนะครับผม ครับพี่ ตรงนี้มีการประปาอยู่ตรงนู้นนะครับผม พามาดูการประปาครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ครับ หลังจากนี้ก็ขึ้นดอยครับพี่ก็บอก แข่งกีฬาสีครับทีมนี้ เที่ยง 20ครับ ถึงที่กินข้าวครับผม จุดพักกินข้าวครับ แต่น่าไปนั่งที่เดิมครับมัน ตรงนี้มันเปียกครับผม พี่ออสครับแข็งแรงครับ โอ้มอง ใจร้ายจริงไม่แบ่งให้เลยดูดิ
น้อยไปมันฟองนึงแล้ว
กินข้าวเลยไหมครับ
กินนะ
ยังไม่เหนื่อยเยอะ
ไม่เหนื่อยก็ไม่ต้องกิน มันเปียกมาตรงนี้ สวัสดีครับ บ่ายโมง 20ครับมันเหมือนทางรถเลยนะครับตรงนี้เนี่ย แสดงว่ามีรถขึ้นมาถึงนะครับเนี่ย สลับไปมาแล้วครับผมทาง เดี๋ยวก็ ที่โล่งเดี๋ยวก็เข้าป่าแล้วครับ นี่บ่ายโมง 40แล้วครับ
เข้ามาถึงกี่โมงครับ
คาดว่าประมาณ4 โมงเย็นครับผม
แล้วคาดว่าจะได้นอนกี่โมงครับ
นอนนี่ยังไม่แน่ใจครับ พี่ที่ชอบนอนดึกผมนอนเร็วประจำเลย นอนโอ้นี่กลเมื่อคืนนี่เดี๋ยวก่อน
ไอพี่ที่นอนก้นเหรอ
โอ้โห ลืมถ่ายคลิปไว้ เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อจะถ่ายคลิปไว้ดู นี่ครับสลับกันนะครับผม แต่ฝนตกครับเดินช้ากับทางแฉะนี่ น้องวัวครับ บ่าย 2:30ครับผมประมาณ ฟ้าปิดครับวันนี้ สงสัยคืนนี้ลมจะแรงครับ ลมแรงมาก บ่าย 3:40ครับถึงแล้วครับแคมป์ เอ้าใครกางแคมป์ให้เนี่ย
อ๋ออันนี้ยังไม่รู้ น่าจะเป็นลูกหา
เหรอเขาลื้อ นี่ โอ้โหเสร็จแล้วด้วยอ่ะ สุดยอดจริงครับ navigator ครับภาพแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับภาพแบบนี้จะเห็นน้อยมากนะครับ ภาพนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ โอ้
สองทำเหมือนตั้งท้องขึ้นมาเลยชิวๆสบาย
จราจรแน่นอนครับวันนี้ ติดขัดแน่นอน
ๆออกกำลังกายแอโรบิก
10:40ครับ ไปขึ้นยอดกัน ไม่รู้ไกลไหมนะครับเห็นบอกว่า15 นาทีจริงหรือเปล่าไม่รู้ แล้ว อากาศดีมากครับวันนี้ ดีเกินไปครับ <laughs> ดอยหัวทู่
ศึกนี้เราชนะ ตอนนี้นะครับเราถึง ยอดเรียบร้อยแล้วยอดดอยทู่ความสูงเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้เอามาผมจำไม่ได้1,300ไหมผมจำไม่ได้นะ ตอนนี้ฟ้าปิด เราไม่รู้ว่าอันนี้เป็นน่าจะเป็นหมอกนะเพราะว่าเราอยู่ตรงเมฆไม่จะต้องเป็นหมอก
เราอยู่ในเมฆครับตอนนี้
เป็นเมฆเลยเหรอครับเนี่ยเอาผมนึกว่าหมอก
ใช่
แรงขนาดนี้นะครับ ฟ้าปิดแต่ว่าอากาศสดชื่นเดินไม่มีเหนื่อย แต่เกือบตายหนึ่ง
ดีเกินไปครับ มาถ่ายรูปปูสักรูป กี่โมงแล้วเบน
ตอนนี้นะครับ 11:03 น.
โอเคครับเดินประมาณ15 นาทีจริงๆด้วยครับผมตะกี้มัน44ครับ ดีครับ ลมแรงมาก อันนี้ พื้นที่กลางเต็นท์ตอนไม่มีเต็นท์นะครับ มันก็จะ โล่งๆ อย่าลืมนะครับ ขยะเอามาเอากลับด้วยนะครับนี่ เนี่ยของผมก็เอากลับนะครับ เป็นไงครับพี่หน่อยครับ 11:25 ครับเริ่มเดินลง อย่า เบนอย่าเบนจะเอากลับบ้านอีกแล้ว ลมแรงมากเลยครับ
โอ้ย
พร้อม
มึงดูพี่ชายมึงค่ะ
พร้อม
พร้อม
เปล่า ถ่ายคนอื่นตัวเองความเขาเมา
ไม่ได้เลยอะเห็นกล้องมาข้างหลังแล้ว ห้ามลื่นเลยอะ
อย่างแรง แรงมากครับ <laughs> มันต้องมีบ้าง
ง่ายๆนะแบบนี้เลย
เออพอถ่ายคลิปแล้วไม่ลื่นเนาะ เออมันแปลกเว้ย เป็นไปได้ เออก็แล้วกัน <laughs> มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย จะถึงแล้ว นี่ครับวิธีการลงเขานะครับต้องทำอย่างนี้นะครับผม <laughs> เออไปเลย วิธีที่ถูกต้อง ไปครับไปครับ มีตัวอย่างแล้วครับมีตัวอย่างแล้วครับเอาได้แล้วครับ เดินเร็ว บ่าย 2:20ครับ กลับมาถึงแล้วครับผม นี่มีของขายนะครับมาดู กี่บาทพี่แม็กแบบนั้นอ่ะ
ชิ้นละ10 บาทครับ
มาอุดหนุนกันได้นะครับเอาเลยเอาเลย โอ้
เมื่อคืนนี้กันเนี่ย
นี่ไง
แต่ดังเดิม
อะไรครับมะม่วงครับเนี่ย อ๋อ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า บ๊ายบาย กับข้าววันลงครับผม แกงเขียวหวานไข่ลูกเคย ไข่เจียวอันนี้น้ำยาขนมจีน